ก็พื้นฐาน 3 step แก้คอมช้านะครับ วันนี้จะแนะนำ นะครับ 3 step พื้นฐานแก้คอมช้านะครับ หลายๆคนนะครับคอมพิวเตอร์ช้านะครับ เรามาใช้วิธี พื้นฐานนะครับในการแก้ปัญหาก่อนนะครับ ก็วิธีแรกนะครับก็คือ เปิดนะครับ This PC ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับไปที่ Drive นะครับ จากนั้นเลือกที่ Property นะ ให้เรานะครับทำการ disk cleanup นะครับ Drive นะครับ เลือกติ๊กหมดเลยก็ได้นะครับ เลือกติ๊กหมดเลยก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ clean up file system นะครับ ต่อไปนะครับ step ที่2นะครับก็คือทำการ defrag นะครับ คลิกขวานะครับที่ Drive นะครับไปที่ Tool นะครับ จากนั้นคลิกที่ optimize นะครับ optimize นะครับ เลือก Drive นะครับ เลือก Drive จากนั้นทำการ optimize ได้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ บางเครื่องนะครับ ที่เป็น hard disk รุ่นเก่านะครับ ทำการ optimize นะครับ step ที่ 2ต่อไปนะครับ step ที่ 3 นะครับโหลดโปรแกรม CCleaner นะครับ มาลงนะครับ โหลดโปรแกรม CCleaner นะครับมาลง จากนั้น เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ทำการ Custom Clean นะครับผม เลือกติ๊กทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือติ๊กตามที่โปรแกรมแนะนำมานะครับ ทำการ Analyze นะครับ จากนั้นนะครับรอสักครู่นะครับ ทำการ Run Cleaner นะครับ ทำการ Run Cleaner นะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ Application นะครับ แล้วก็ Analyze นะครับ แล้วก็กด Run Cleaner นะครับ เมื่อทำครบ 3 อย่างแล้วก็ทำการ Restart เครื่องนะครับ Restart เครื่องได้เลยนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ทำให้คอมพิวเตอร์นะครับของเราเร็วขึ้นมาได้นะครับ